สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับมาพบกับผมต้น Perfect Score เยี่ยมโป้กันไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเมื่อวานนี้กับตัวติดดาวนะครับที่เลือกให้ไว้เป็นทางด้านของคิโรนากดไป หก ประตูต่อสองนะครับยินดีกับพี่ๆหน้าช่องกันด้วย แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คู่เนี่ยผมเลือกให้ไว้เป็นทางด้านของเรดดิ้งคู่นี้ไม่มาตามนัดนะครับโดนบาปจัดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรผมถือว่าผมเน้นและติดดาวให้พี่ๆกันไปแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากได้มากกับตัวหน้าช่อง หรืออยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่ เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ของเรา add ไปที่ ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้า อย่างที่บอกครับว่าในกลุ่มไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว เข้ามาแล้วนะครับตัวเลือกเยอะแยะแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมหยิบยกมา สอง คู่ชอบก็ใส่ตามไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับเป็นรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดสำหรับคู่แรกนะครับไปกันที่วูฟแฮมตันนะครับเจอกับทางด้านของบอร์นมัธสำหรับเจ้าบ้านวูฟนะครับผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ากระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วนะครับห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะไปสามนะครับแพ้ไปสองเกม ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านก็เล่นกันพอใช้ได้อยู่ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า ของตาราง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบรอมัตนะครับผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับแพ้เยอะไปหน่อยก็ตามทรงทีมรองบ๊วยนะครับอันดับ สิบเก้า ของตาราง ส่วนผลงานครับการเล่นเกมเยือนก็ตามฟอร์มเลยครับยังดูไม่ดีนะสำหรับคู่นี้ครับจิ้มไปได้เลยที่เจ้าบ้านวูฟแฮมตันนะผมมองว่าเปิดค่อนข้างแรงนะครับทั้งที่อันดับใกล้เคียงกัน ฟอร์มดีกว่าเยอะนะครับคิดว่าเล่นในบ้านเอาชนะได้นะครับไปรอในเม็ดสองเพื่อสดชื่นกันได้เลยสำหรับคู่ที่สอง Nottingham Forest เจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้าน Nottingham Forest ครับผลงานในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังดูไม่ค่อยดีนะครับเจ็ดนัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะไปสองเสมอสองและแพ้ไปสามเกมแต่ผลงานการเล่นเกมในบ้านดูไม่ขี้เหร่เล่นกันพอใช้ได้อยู่ส่วนแมนซิตี้ครับทีมเยือนนัดก่อนนี้ตบทางด้านของอาร์เซนอลไปนะครับสามประตูต่อหนึ่งแบบยับเยินเลยผลงานก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผลงานการเล่นเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งของตารางสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดกันเยอะจิ้มไปได้เลยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปนัดนี้ครับคิดว่าเอาชนะได้ฟอร์มดีกว่าแรงจูงใจในการล่าแต้มก็สูงกว่านะครับไปรอเม็ดสองครับเพื่อเยี่ยมโปกันได้เลยต้น Perfect Score ขอติดดาวคู่วูฟแฮมตันขอสรุปนะครับสองคู่ที่จัดให้มีทางด้านของวูฟแฮมตันและทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับพี่ๆคนไหนอยากได้มากกว่านี้หรืออยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ของเราให้ add ไปที่ ที เอ็น เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าอย่างที่บอกครับว่าในกลุ่มจัดเต็มกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้น วี ไอ พี นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆเชียร์บอลด้วยความสนุกเยี่ยมโป้รับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคนปุ่มรักปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆนะครับฝากกดฝากจิ้มกันไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ